นั้นดูหงอยเหงา ในมือของเขามีทินเนอร์ เด็กหญิงคนนั้นดูซึมเศร้า ทั้งเธอและเขาดมทิน
ไฮไลท์หาย
ก็เคยทำแหม
นี่คืออะไรขี้แมงวัน
โอ้ย
นิ่งเงียบเลยอ่ะ376
น้องลงแล้ว น้องลงแล้ว
เร็วเร็วเร็วชำระก่อน ชำระก่อนเร็วๆชำระมันไม่ขยับเลยนะ
มาชำระให้น้องหน่อยเร็ว
ชุดอะไรวะ เหมือนไม่ได้ใส่เสื้อผ้า
ใจหมดเลย
ไปไป
ไฮไลท์หาย
ก็เคยทำแหมเลยก็เคยทำ
อันนี้เป็นสูตรร้านเป็นสูตร
ทำพี่ฟ้า
แบบอันนี้อันนั้น
เขาถามอาหารจ้ะ
เขาบอกบนโต๊ะนี้
กูไม่ได้อยู่บนโต๊ะ
ชอบที่สุด ชอบทุกอย่างเพราะได้กินด้วยกัน
นี่คืออะไรขี้แมงวัน
โอ้ย
อันนี้เป็นสูตรร้านเป็นสูตร